เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมให้รับมิใจระบบขัดลอกพสวรรค์นะผม วันนี้เป็นตอนที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงตอนที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานจะดีกว่าครับ หลังจากที่ผ่านมาช่วงเวลาหนึ่งเย่ถิงก็ได้ออกจากพื้นที่แห่งนี้จากนั้นก็เดินทางมาที่ภูมิภาคโลเหอจากนั้นจึงใช้ประตูมิติแห่งเต่าเพื่อกลับสู่ภูมิภาคเจดัมปันหลังจากที่เดินทางกลับมาเย่เถียนก็ได้ทำการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวและเมื่อนี้เองเย่เถียนก็ได้ทราบว่ามันได้มีบุตรเต่าหลายคนได้ตกตายระหว่างการเดินทางกลับพวกมันได้ถูกรุมล้อมโดยโบราณวัตถุเตรียมบันจบันว่าต้องบอกเลยว่าโชคของพวกเขานั้นโชคร้ายไปอย่างมากแต่แน่นอนว่ามันก็เป็นเพราะพวกเขานั้นอ่อนแอเช่นกันถ้าหากพวกเขามีความแข็งแกร่งอย่างเช่นเย่เทียนพวกเขาก็คงจะไม่สนใจการโจมตีและการปิดล้อมของคนโบราณที่ดำบันเหล่านี้ในครั้งนี้เป็นการเก็บเกี่ยวที่ดีไปอย่างมากเย่เทียนหยิบของเหลวสีดำออกมาซึ่งมันมีมากกว่า หนึ่งพัน โดสหากเป็นในอดีตเขาจะสามารถหาของเหลวสีดำได้มากมายขนาดนี้ได้อย่างไรมีแต่จะต้องเข้าสู่รังโบราณและทำการสังหารกรหยวนเฉินเตียวมากเท่านั้นจึงจะรับของเหลวสีดำมากมายขนาดนี้การดูดซับและขัดเกลาของเหลวสีดำตัวมากมายขนาดนี้มันควรจะมีความหวังที่รูปแบบของเต่าต้นแบบแทนด้านจะมีระดับที่พุ่งสูงขึ้นและจะมีความหวังที่เราจะสามารถเข้าใจเต่าต้นแบบแทนนั้นที่แท้จริงได้อีกด้วยเย่เทียนที่ทำการคิดกับตัวเองในปีต่อไปเย่เทียนก็คงทำการขัดเกลาของเหลวสีดำต่อไปซึ่งมันได้ทำให้ระดับความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับเต่าต้นกำเนิดแฮนั้นนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยการบริโภคของเหลวสีดำในตอนเดือนรูปแบบของเต่าต้นกำเนิดแฮนนั้นกำลังพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆมันนั้นกำลังเข้าใกล้เต่าต้นกำเนิดแฮนั้นที่แท้จริงมากขึ้นเรื่อยๆและแน่นอนว่าร่างกายรอบกระดิ่งของเย่เทียนก็กำลังทำการกินกินทรัพยากรอย่างรวดเร็วเพื่อทำการยกระดับรากฐานการนำเพาะเขาได้ทำการศึกษาเต่าต้นกำเนิดแทนตันและยกระดับรากฐานการนำเพาะไปพร้อมกันโดยไม่ทำการชักช้าและก่อนที่จะรู้ตัวสิบล้านตุกจิตบันก็ได้ผ่านไปของเหลวสีดำได้หมดลงแล้วแม้ว่าเราจะสามารถคัดลอกมันขึ้นมาได้แต่ของเหลวสีดำเหล่านี้ที่ถูกคัดลอกขึ้นมาเราก็ไม่สามารถที่จะขัดเกลามันได้หรือนำมันมาใช้ดังนั้นมันจึงไม่มีความหมายเมื่อทำการบริโภคของเหลวสีดำไปมากมายขนาดนี้รูปแบบของเต่าต้นกำเนิดแฮนาคนเย่เทียนก็น่าจะเพิ่มขึ้นมามากกว่า เจ็ดสิบเปอ ปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าการเข้าใจเต่าต้นกำเนิดที่แท้จริงขั้นเก้านั้นมันยากเพียงใดเมื่อสามารถเข้าใจวิธีสุดสามร้อยหกสิบห้าประเภทบรรพบุรุษเต่าเหล่านี้ต่างก็ต้องเดินตามเส้นทางของเต่าต้นกำเนิดระดับเก้าและต้องการที่จะทำเข้าใจเต่าต้นกำเนิดขั้นเก้าที่แท้จริงบรรพบุรุษเต่าเหล่านั้นที่เดินทางข้ามผ่านภูเขาสีดำไปอาจจะรู้สึกว่าการศึกษาเต่าต้นกำเนิดขั้นเก้าและปรับปรุงรากฐานการเพาะของตัวเองนั้นมันยากเกินไปและต้องใช้เวลานานเป็นอย่างมากในการศึกษาพวกมันดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะเดินทางข้ามผ่านภูเขาสีดำเย่เทียนได้คิดกับตัวเองในบรรดาภูมิภาคนับหมื่นแห่งมันมีบุตรเต๋าเพียงไม่กี่คนที่สามารถเข้าใจวิธีสุดได้ถึงสามร้อยหกสิบห้าประเภทซึ่งภูมิภาคมากมายจำนวนมากมีประวัติศาสตร์เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้น้อยเกินไปแม้แต่ในภูมิภาคที่ดำปันมันก็เกิดขึ้นเพียงแค่สองครั้งดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้สามารถเข้าใจวิธีสุดสามร้อยหกสิบห้าประเภทนั้นจะไม่รู้วิธีในการบ่มเพาะของตัวเองและในยุคปัจจุบันก็มีบุตรนำบันเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่สามารถทำเข้าใจวิธีสุดได้ถึงสามร้อยหกสิบห้าประเภทคนแรกก็คือเย่เทียอีกคนหนึ่งก็คือส่วนยี่สิบของเขาซึ่งผู้พักไปเดินนั้นมันไม่ได้มีพระพุทธบางขั้นสามคนใดที่สามารถเข้าใจเป็นสุดสามร้อยหกสิบห้าประเภทได้บรรพบุรุษดำปันที่สามารถศึกษาวิธีสุดได้ถึงสามร้อยหกสิบห้าประเภทต่างก็เดินทางออกจากที่แห่งนี้และข้ามผ่านภูเขาสีดำไปบางทีในอนาคตเราก็อาจจะเลือกออกจากที่นี้เหมือนกันเย่เทียนได้กล่าวไปในใจของเขาผ่านไปอีกช่วงเวลาหนึ่งเย่เทียนก็ได้ใช้ทรัพยากรของเขาจนหมดและรากฐานการเพาะของเขาก็เพิ่มขึ้นมาถึงขอบเขตขั้นสูงของบรรพบุรุษบางขั้นหกในสุดในเวลานี้พลังการต่อสู้ของเขาที่เพิ่มขึ้นมานั้นมีความแข็งแกร่งไปอย่างมากมันไม่ได้อ่อนแอไปกว่าบรรพบุรุษระบังขั้นเจ็ดถึงขั้นเจ็ดแน่นอนณทะเลสีดำอันเงียบสงบเย่เทียนเดินทางมาในที่แห่งนี้เขาตั้งใจที่ใช้โบราณวัตถุที่ดำบรรเหล่านี้เพื่อทำการทดสอบความแข็งแกร่งของเขาในไม่ช้าโบราณวัตถุดำบรรที่มีลักษณะคล้ายกับกิ่งไม้ก็ได้ปรากฏขึ้นเย่เทียนได้ทำการชี้นิ้วไปยังสิ่งนั้นและสังหารมันในทันทีและเมื่อเวลาผ่านไป คนโบราณที่ดำบันก็ได้ปรากฏตัวขึ้น คนผู้นี้สามารถที่ได้กับบรรพบุรุษที่ดำบันขั้นหกในขอบเขตขั้นกลางแต่เย่เทียนสามารถสังหารเขาได้ในครั้งเดียวและเมื่อคนโบราณที่ดำปันที่เทียบได้กับพระพุทธบังขั้นหกในขอบเขตขั้นสูงได้ปรากฏตัวขึ้นเย่เทียนก็สามารถสังหารปันได้ในครั้งเดียวเช่นกันจากนั้นก็ค่อยปรากฏคนโบราณที่ดำปันที่เทียบได้กับขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบังขั้นที่หกเย่เทียนได้ใช้กระบวนท่ามากกว่าสิบครั้งทำการทำลายร่างกายของคู่ต่อสู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าและในที่สุดเขาก็สามารถสังหารมันจนตายได้และในที่สุดคนโบราณที่ดำบันที่สามารถที่ได้กับบรรพบุรุษที่ดำบันขั้นเจ็ดกึ่งขั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในอดีตเขาเนี่ยไม่สามารถชนะคนโบราณที่ดำบันที่นี้ได้เลยแต่ในตอนนี้เย่เทียนสามารถปกยิมันได้อย่างง่ายดายแต่อย่างไรก็ตามคนโบราณที่ดำบันเช่นนี้มันยากที่จะสังหารการฟื้นฟูของมันน่ากว่ามากเกินไปเย่เทียนต้องใช้เวลานานกว่าที่จะสามารถทำลายร่างกายของคู่ต่อสู้ได้แต่มันยังคงห่างไกลจากการสังหารอีกฝ่ายเราไม่สามารถสังหารมันได้เย่เทียนได้ทำการไสหัวและเลือกที่จะยอมแพ้ในการต่อสู้กับคนโบราณที่ดำบันผู้นี้ในทันทีดังนั้นเขาจึงเลือกเดินทางกลับไปยังภูมิภาคจิตบันในทันทีในปีต่อมาเย่เทียนได้เดินทางเข้าสู่ทะเลสีดำเงียบสงบเป็นครั้งคราวและทำการสังหารคนโบราณที่ดำบันบางคนเพื่อทำการเก็บเกี่ยวไข่มุกโบราณที่ดำปันไข่มุกโบราณที่ดำบันนั้นเป็นสิ่งที่ดีหากคุณมีไข่มุกโบราณที่ดำบันเพียงพอคุณก็จะสามารถพาตัวเองข้ามผ่านภูเขาสีดำในทะเลสีดำเงียบสงบได้ไม่เช่นนั้นถ้าหากบรรพบุรุษแห่งเต่าได้เดินทางภายในทะเลสีดำเงียบสงบเป็นเวลานานแม้พวกมันจะทรงพลังไปอย่างป่าแต่พวกมันก็สามารถเผชิญหน้ากับคนโบราณที่ดำบันจำนวนมากได้เช่นกันซึ่งการเปียกทอมสังหารเหล่านี้พวกมันก็อาจจะถูกเผาผลาญจนตายแต่ถ้าหากมีไข่มุกโบราณที่ดำปันพวกเขาก็อาจจะสามารถฟื้นตัวต่อไปได้และแม้แต่ความสามารถในการฟื้นตัวยังเหนือกว่าคนโบราณที่ดำปันซึ่งมันทำให้ยากที่จะถูกสังหารถ้าหากมนุษย์เต่าคนใดต้องการออกจากที่แห่งนี้พวกเขาจะหาวิธีในการรวบรวมไข่มุกโบราณที่ดำปันให้มากเพียงพอแต่ในขณะนี้เย่เทียนยังไม่ได้จากไปเขาแค่ต้องการรวบรวมไข่มุกโบราณที่ดำปันเพียงพอเพื่อทำการจัดเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าเท่านั้นเพราะอย่างไรก็ตามหากในวันหนึ่งไม่ได้มีคนโบราณที่ดำปันอยู่ในพื้นที่นี้อีกต่อไปมันก็คงไม่ทันที่จะมารวบรวมไข่มุกโบราณที่ดำปันตา รายร้านยุคปัจจุบันได้ผ่านไปในวันนี้บรรพบุรุษเตาชนชิงที่อยู่ในภูมิภาคตงเทียนจวนได้เดินทางมาหาเย่เทียนเย่เทียนได้บุตรเตาชนชิงไม่ได้คุ้นเคยกันมาก่อนแต่พวกเขาเคยพบเจอที่เมืองยักษ์แห่งห้องป่าที่จะสถานและดังโบราณของกองยนต์เชิญเท่านั้นแต่พวกเขาไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกันแต่อย่างใดบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบข้าขอพบพวกเจ้าได้หรือไม่บรรพบุรุษเตาชนชิงปรากฏตัวดันนอกของนิกายของเย่เทียนเย่เทียนไม่แปลกใจเลยที่นิกายของเขานั้นจะถูกค้นพบโดยบรรพบุรุษเตาชนชิงการค้นหานิกายประเภทนี้อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับผู้ดำบังขั้นห้าแต่สำหรับผู้ดำบังขั้นหกที่สวรังดันพวกเขาสามารถค้นหาได้ในช่วงเวลาอันสั้นส่วนสำหรับผู้ดำบังขั้นเจ็ดถึงขั้นนั้นพวกเขาสามารถค้นพบได้ในทันทีได้โปรดเข้ามาเย่เทียนได้ทำการเชิญบรรพบุรุษเตาชนชิงเข้าสู่นิกายของเขาและในไม่ช้าบรรพบุรุษเตาชนชิงก็ได้ทำการเปลี่ยนหัวข้อการพูดคุยบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบในนามของบุตรเตาชนชิงเข้ามาในที่แห่งนี้เพื่อทำการเชิญเจ้าข้ามผ่านภูเขาสีดำออกไปบรรพบุรุษเตาชนชิงได้กล่าวขึ้นป่าข้ามผ่านภูเขาสีดำอย่างนั้นเถอะมันคือภูเขาสีดำในทะเลสีดำเงียบสงบหรือไม่เย่เทียนได้ทำการกล่าวถามใช่แล้วบรรพบุรุษเตาชวนชิงพยักหน้าตอบรับมันคือภูเขาสีดำอันนั้นแหละซึ่งมันถูกเรียกว่าเทือกเขาทมิฬแต่โดยทั่วไปแล้วบรรพบุรุษเต่าจะไม่สนใจชื่อจริงของมันเทือกเขาทมิฬอย่างนั้นเถอะดูเหมือนพวกมันจะเป็นภูเขาที่เชื่อมต่อกันถึงแม้มันจะเป็นเพียงแค่แค่เพียงข้ามผ่านแต่จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนโลกที่ไม่สามารถข้ามผ่านได้มันไม่เล็กเหมือนที่พวกเราเห็นการข้ามผ่านภูเขาทมิฬได้มันยากไปอย่างมากและบรรพบุรุษบางขั้นเจ็ดถึงขั้นเพียงแค่คนเดียวไม่ได้มีความมั่นใจที่จะสามารถข้ามผ่านไปได้มันมีบุตรบางขั้นเจ็ดถึงขั้นมากกว่าหนึ่งคนที่ตกตายอยู่ในที่แห่งนั้นดังนั้นบุตรบางขั้นเจ็ดถึงขั้นจำนวนป่าจึงมีการที่จะข้ามผ่านไปในคราวนี้บรรพบุรุษแห่งเต่าชนชิงและบรรพบุรุษเต่าอีกหกคนจะทำการข้ามผ่านภูเขาทมิฬไปด้วยกันซึ่งพวกเขาทั้งเจ็ดนั้นต่างก็เป็นบุตรบางขั้นเจ็ดถึงขั้นบรรพบุรุษเต่าเหล่านี้ไม่ได้มีความมั่นใจอย่างแน่นอนที่จะสามารถข้ามผ่านไปได้ดังนั้นพวกเขาจึงได้เชิญชวนบรรพบุรุษเต่าที่มีความสามารถในขอบเขตพระพุทธบังขั้นที่เจ็ดกึ่งขั้นมาทำการช่วยเหลือพวกเขาในการข้ามผ่านภูเขาทมิฬและเมื่อพวกเขาทำสำเร็จหลังจากนั้นพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกต่อไป บรรพบุรุษเตาชนชิงท่านมาเชิญข้าจริงนั้นเหรอเย่เทียนถึงกับขมวดคิ้วใช่แล้วบรรพบุรุษเตาชนชิงได้กล่าวขึ้นมาอีกครั้งว่าแต่แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำการช่วยเหลือโดยไร้ค่าตอบแทนสำหรับสิ่งอันตรายเช่นนี้มันสามารถคุกคามถึงชีวิตได้เลยมันไม่ได้มีโปรแกรมบางขั้นจากถึงขั้นคนใดที่เต็มใจช่วยเหลือผู้อื่นโดยไร้ผลประโยชน์แม้แต่ตัวข้าเองก็ยังขอรับผลประโยชน์ผู้ว่าจ้างก็คือบรรพบุรุษเตาชิงเฟิงแล้วบรรพบุรุษเตาชิงเฟิงให้ค่าตอบแทนเท่าไหร่แต่หากมันเป็นค่าตอบแทนที่สามารถยอมรับได้ข้าก็จะทำการช่วยเหลือเช่นกันเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาเย่เทียนไม่ได้กังวลเกี่ยวกับอันตรายจากการตกตายเพราะมันไม่สำคัญว่าร่างกายของเราของเขานั้นจะตกตายหรือไม่แม้ว่าร่างกายของเราของเขาจะตกตายจริงๆเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนักแต่เหตุผลที่เขาต้องช่วยเหลือก็คือบรรพบุรุษเตาชิงเฟิงอาจยินดีที่นำสมบัติที่ทำให้หัวใจของเขานั้นเต้นแรงถ้าหากไม่เป็นแบบนี้เขาก็คงจะไม่ทำการช่วยเหลือในขณะนี้บรรพบุรุษเตาหยวนชิงได้กล่าวขึ้นมาว่านี่เป็นสมบัติที่บรรพบุรุษเตาชิงเฟิงได้เลือกออกมาเจ้าสามารถนำเอาไปได้ชิ้นหนึ่งภาพมารยาของสมบัติได้ปรากฏขึ้นช่วยให้เย่เทียนนั้นสามารถสังเกตได้เลือกได้แม้ว่าสมบัติเหล่านี้จะมีให้มากนักแต่พวกมันแต่ละชิ้นก็มีค่ามหาศาลมันเป็นสมบัติที่บรรพบุรุษเตาชิงเฟิงได้ทำการสะสมมาเป็นเวลานานนับไม่ถ้วนเพราะท้ายที่สุดแล้วเขาก็มาถึงขอบเขตบรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดถึงขั้นแล้วและความแข็งแกร่งของเขานั้นก็แข็งแกร่งไปอย่างมากเขาได้กลายเป็นบุรุษจำบังขั้นเจ็ดถึงขั้นมาเป็นเวลานานดังนั้นเขาจึงมีโอกาสได้รับสมบัติล้ำค่ามากมายเป็นเรื่องปกติแต่เวลาในการบ่มเพาะของเย่เทียนนั้นมันสั้นเกินไปเขาค้นพบสมบัติเหล่านี้เพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นในบรรดาสมบัติเหล่านี้มันมีต้นไม้แห่งเตาที่แท้จริงและยังเป็นต้นไม้แห่งเตาที่แท้จริงที่สมบูรณ์แบบมันเป็นรางวัลในการเลือกครั้งนี้แต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนไม่ต้องการต้นไม้แห่งเตาที่แท้จริงสิ่งนี้อาจจะมีค่าเป็นอย่างมากสำหรับบรรพบุรุษบังขั้นที่หกในขอบเขตสูงสุดที่ยังไม่เข้าใจรูปแบบเจ้ากำเนิดแห่งเต่าแต่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับเขานอกจากนี้เขายังสามารถทำการขัดรอบต้นไม้แห่งเต่าที่แท้จริงนี้ได้ด้วยดังนั้นเขาจึงไม่ได้ขาดแคลนสมบัติชิ้นนี้ในไม่ช้าเย่เทียนก็ได้ทำการตัดสินใจเลือกกิ่งทองแห่งว่างเปล่าเหตุผลที่เทียนได้สมบัติชิ้นนี้ก็คือสมบัติชิ้นนี้เป็นในสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดสำหรับผู้ดับังขั้นที่หกในขอบเขตขั้นสูงอาจจะเรียกว่ามันเป็นสมบัติชั้นยอดที่เหมาะสมสำหรับการบ่มเพาะรูปแบบของเต่าเจ้ากำเนิดแต่แน่นอนว่าถ้าหากเป็นผู้ตนที่ยังไม่สามารถเข้าใจ รูปแบบของเต่าต้นกำเนิดตากิ่งทองแห่งว่างเปล่านี้ก็จะได้ประโยชน์แต่ถ้าหากใครสามารถเข้าใจเต่าต้นกำเนิดได้แล้วกิ่งทองว่างเปล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์เช่นกันแต่ถ้าคุณเข้าใจรูปแบบเต่าต้นกำเนิดตราบใดที่ระดับความว่าจับของคุณไม่ได้เดียวดายคุณก็จะสามารถเข้าใจเต่าต้นกำเนิดที่แท้จริงในอนาคตได้อย่างแน่นอนมันเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นดังนั้นสำหรับผู้เต่าที่เข้าใจรูปแบบของเต่าต้นกำเนิดกิ่งทองว่างเปล่านี้จะช่วยประหยัดเวลาได้หลายปีแม้จะพยายามอย่างหนักแต่ก็สามารถเข้าใจเต่าต้นกำเนิดได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นกิ่งทองว่างเปล่านี้จึงมีค่ามากกว่าสมบัติอื่นๆสำหรับเย่เทียนกิ่งทองว่างเปล่าอย่างนั้นเหรอข้าจะแจ้งเรื่องนี้ให้แก่บรรพบุรุษเต๋าชิงเฟิงบรรพบุรุษเต๋าชวนชิงได้กล่าวขึ้นมารางวัลจะถูกได้รับก่อนอย่างนั้นเหรอเย่เทียนได้ทำการกล่าวถามบรรพบุรุษเต๋าชวนชิงได้ทำการพยักหน้าได้กล่าวขึ้นมาว่าหลังจากเข้าสู่เทือกเขาทมิฬแล้วบรรพบุรุษเต๋าชิงเฟิงจะทำการมอบให้คุณในทันทีดังนั้นอย่าได้กังวลและยิ่งไปกว่านั้นนี่ก็ถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดอีกด้วยเช่นกันและการทำเช่นนี้ก็ทำมาแล้วหลายครั้งดังนั้นบุตรเต๋าชิงเฟิงไม่กล้าที่จะละเมิดมันจะแน่นอนถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรเย่เทียนได้กล่าวตอบกลับเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วและแสงดุกดิดำบันก็ได้ผ่านไปและในสุดในวันดีบรรพบุรุษเต๋าชิงเฟิงและบรรพบุรุษทางบางขั้นเจ็ดถึงขั้นที่เจ็ดคนก็ได้ทำการจัดการเรื่องราวทั้งหมดพวกเขาเตรียมพร้อมที่จะข้ามผ่านแล้วดังนั้นพวกเขาจึงแจ้งให้กับเย่เทียนและบรรพบุรุษเต๋าคนอื่นได้ทราบณภูภาคโดเหอบรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดกึ่งขั้นได้ทำการตกลงที่จะพบกันในที่แห่งนี้ในไม่ช้าบรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดกึ่งขั้นก็ได้ทำการรวมตัวกันและเย่เทียนก็เดินทางมาในที่นี้ด้วยเช่นกันเขาคือบรรพบุรุษเต๋าเพียงแค่คนเดียวที่อยู่ในขอบเขตบรรพบุรุษจำบังขั้นที่หกแต่อย่างไรก็ตามบรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดกึ่งขั้นที่ปรากฏตัวขึ้นไม่กล้าที่จะดูถูกเขาในครั้งก่อนที่เขาอยู่ในรังโบราณของกองยนเฉินเย่เทียนแสดงให้เห็นถึงความแข็งของเขาซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าบรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดกึ่งขั้นความแข็งแกร่งของเขานั้นไม่ได้อ่อนแอเลยพวกเราทั้งเจ็ดออกจากที่แห่งนี้มุ่งหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งของเทือกเขาทมิฬพวกเราต้องการให้พวกเจ้าช่วยในการข้ามผ่านพื้นที่ต่างของกลุ่มหินโบราณที่ดำปานบรรพบุรุษเต๋าชิงเฟิงได้กล่าวขึ้นมาในขณะนั้นบรรพบุรุษเต๋าอีกคนหนึ่งได้กล่าวขึ้นมาว่าบรรพบุรุษเต๋าชิงเฟิงเจ้าต้องการให้พวกเราช่วยออกไปพวกเราก็มาที่แห่งนี้เป็นเรื่องปกติที่พวกเราจะตกลงแต่รางวัลของมันจะต้องไม่ได้ก่อนดีไม่เช่นนั้นพวกเราจะเดินทางจากไปในทันทีมันเป็นแบบนั้นแน่นอน บรรพบุรุษเต๋าทั้งเจ็ดรวมถึงบรรพบุรุษเต๋าชิงเฟิงได้ทำการตอบรับมาทันทีในไม่ช้าบรรพบุรุษเต๋าจำนวนมากก็ได้ออกเดินทางในครั้งนี้บรรพบุรุษเต๋าชิงเฟิงและบรรพบุรุษเต๋าอีกเจ็ดคนได้ทำการขอร้องความช่วยเหลือจากบรรพบุรุษบางขั้นเจ็ดเกินขั้นมากกว่าหกสิบคนท่านต้องรู้ก่อนว่าภายในภูมิภาคทั้งหมดนั้นมีบุรุษบางขั้นที่เจ็ดเกินขั้นเพียงแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นบรรพบุรุษบางขั้นเจ็ดเกินขั้นบางคนอยู่ในสถานที่พิเศษและไม่สามารถติดต่อได้และบางคนก็ทำการเก็บตัวอยู่ตลอดเวลาดังนั้นบุตรเต๋าจิงเฟิงและคนอื่นจึงสามารถเชิญบุตรบางขั้นเจ็ดกึ่งขั้นได้เพียงหกสิบคนเท่านั้นซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากแล้วบรรพบุรุษเต๋าจำบันป่าได้เดินทางผ่านทะเลสีดำเงียบสงบมุ่งหน้าไปทางดินแดนที่จุดตักคาโดยเทือกเขาทำบินระหว่างการเดินทางพวกเขาก็ได้พบกับคนโบราณที่ดาบันตูป่าแต่พวกมันก็ถูกสังหารลงทั้งหมดในเวลาไม่กี่วินาทีมันไม่ได้มีภัยคุกคามใดๆพวกเจ้าทุกคนรีบเดินทางด้วยพลังทั้งหมดที่มีเวลาของพวกเรานั้นมีจำกัดแม้พวกเขาทุกคนจะเป็นบุตรบังขั้นเจ็ดครึ่งขั้นแต่พวกเขาก็ไม่สามารถตุนได้ทะเลสีดำเงียบสงบได้ตลอดเวลาไม่เช่นนั้นพวกเขาจะดึงดูดคนโบราณที่ดำบันตะบอนป่าที่เทียบได้กับคนดำบังขั้นเจ็ดกึ่งขั้นซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีบรรพบุรุษเตาจิงเฟิงได้กล่าวขัดตุนบรรพบุรุษเตาหลายคนพยักหน้าเห็นด้วยพวกเขาทั้งหมดรู้ถึงอันตรายของทะเลสีดำเงียบสงบไปอย่างดีบรรพบุรุษบางขั้นเจ็ดกึ่งขั้นได้ตกตาในทะเลสีดำเงียบสงบนั้นไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ได้มีความแข็งแกร่งแต่เป็นเพราะพวกเขานั้นถูกปิดล้อมด้วยผู้แข็งแกร่งต่างหากบรรพบุรุษเตาชิงเฟิงและบรรพบุรุษเตาอีกเจ็ดคนต้องการออกจากภูมิภาคแห่งนี้หากพวกเขาซักซ้าไม่แต่งต่อพวกเขาก็อาจจะพบกับโบราณวัตถุที่ดำบันตะบอนป่าดังนั้นพวกเขาจึงต้องเร่งรีบเพราะท้ายที่สุดแล้วแม้ว่าคุณจะข้ามผ่านเทือกเขาทมิฬไปแล้วก็ตามมันก็ยังคงมีอันตรายอื่นๆอยู่ดังนั้นเวลาที่เป็นสิ่งมีค่าถ้าหากไม่มีความแน่นอนในระดับหนึ่งและความสามารถในการใช้ชีวิตบรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดถึงขั้นเหล่านี้ก็คงจะไม่กล้าทำการขึ้นไปหลังจากนั้นไม่นานบรรพบุรุษเต๋าจำบันป่าก็เดินทางมาถึงเทือกเขาทมิฬการที่มีเทือกเขาทมิฬมาทำการขวางกั้นนั้นส่งผลให้กาลเวลาที่มิติขยายออกอย่างไรที่สิ้นสุดมันได้ทำการตัดขาดในพื้นที่ในภูเขาทมิฬแห่งนี้ซึ่งถือว่าอันตรายไปอย่างยิ่งจนพวกเขาจึงสามารถข้ามผ่านได้จากเพียงไม่กี่สถานที่เท่านั้นและในครั้งนี้พวกเขาก็เลือกสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดแต่ความปลอดภัยนั้น เป็นเรื่องของโชคชะตาเท่านั้น ที่นี่แหละเมื่อเราข้ามผ่านที่นี่ไป เราจะพบกับโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์และเมื่อเราไปถึงพื้นที่ตรงกลางพวกเราจะพบกับคนโบราณที่ดำบรรพ์และเมื่อสามารถข้ามผ่านไปได้ก็จะพบกับศิลาโบราณที่ดำบรรพ์มันเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุด เอาละต้องลำบากพอท่านแล้วบรรพบุรุษเตาชิงเฟิงได้กล่าวขึ้นมาทันทีที่พวกเขาเข้าสู่ภูเขาทมิฬบรรพบุรุษเตาชิงเฟิงและคนอื่นก็ได้มอบรางวัลให้ทันทีไม่เช่นนั้นถ้าหากไม่มีรางวัลใดๆบรรพบุรุษเตาตะวันป่าก็คงจะหันหลังกลับไปให้ทันทีเพราะท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครอยากมีส่วนร่วมโดยไร้ผลประโยชน์และยิ่งไปกว่านั้นการเดินทางมาที่แห่งนี้ในครั้งนี้ก็มีความเสี่ยงเช่นกันถ้าหากเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาบรรพบุรุษบางขั้นเจ็ดถึงขั้นบางคนอาจจะตกตายซึ่งมันเป็นเรื่องปกติในสุดก็รับมันป่าเย่เทียนหยิบกิ่งป่าแห่งความว่างเปล่าเอาไว้และยิ้มออกมาอย่างมีความสุขเมื่อได้รับรางวัลแล้วบรรพบุรุษเตาตะวันมากก็ความคุ้มกันบรรพบุรุษเตาชิงเฟิงข้ามผ่านภูเขาสีดำอย่างรวดเร็วในไม่ช้าโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์มากกว่าร้อยชิ้นก็ได้ปรากฏขึ้นฝ่าไปไม่ต้องพัวพันกับพวกมันบรรพบุรุษเตาชิงเฟิงได้กล่าวขึ้นมาพร้อมกับโจมตีตุ้มตุ้มตุ้มบรรพบุรุษเตาตะวันป่าได้ทำการเมินเฉยโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้และเลือกที่จะมุ่งหน้าต่อไปให้ทันทีด้วยความเร็วสูงสุดที่พวกเขาสามารถทำได้แต่แน่นอนว่าในบางครั้งพวกเขาก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงพวกมันได้แต่นั้นพวกเขาจะลองเทียนที่จะสังหารโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์ในที่สุดหลังจากที่ผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งพวกเขาก็มาถึงอาณาเขตของคนโบราณที่ดำบรรพ์เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนวันนี้ครับด้วยเหตุการณ์ฆาตกรรมไปกันเลยนะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวนะครับของครับ